ทำไมแต่งงานกับภรรยามาแปดปีแต่เขายังไปรักคนคุยครับนะเขามีคนคุยใหม่เนี่ยหนึ่งเดือนทำยังไงดีถ้าวันนี้คุณอยากที่จะให้อีกฝ่ายกลับมาวันนี้ต้องตัดก่อนไอ้เรื่องคบกันมากี่ปีไม่เกี่ยวหรอกครับ แต่สิ่งที่คุณต้องแก้กันเลยครับจงเลิกรายงาน บวกกับการเลิกพยายามเข้าถึงรหัสหรือ password ของอีกฝ่ายคือคุณพยายามสืบคนที่ยิ่งสืบยิ่งพัง ยิ่งสืบยิ่งเลิกเร็วยิ่งสืบยิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาจูนกันยากมาก เพราะอีกฝ่ายมันจะระแวดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุยกับคุณมันก็จะคว่ำหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวสักพักมันก็จะเปลี่ยนรหัส password นะครับหน้าจอมือถือใหม่อีกครั้งเพื่อไม่ให้คุณเข้าถึงเพราะคนมันมีกำแพงในใจกับคุณไปแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยจงเลิกรายงานคนที่พยายามรายงานอีกฝ่ายมันโคตรน่าเบื่อเลยนะครับ บางครั้งหลายคนบอกว่าหนูรายงานเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องคิดมากรายงานเพราะอยากให้เขาเนี่ยสบายใจรายงานเพราะอยากให้เขาเนี่ยรัก รายงานเพราะอยากให้เขาเนี่ยแคร์รายงานเพราะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเนี่ยรักเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่เปล่าเลยครับการที่คุณรายงานการรายงานอาจนำไปสู่ความสบายใจความสบายใจมันเลยทำให้ไม่ต้อง คิดถึง ความสบายใจเลยไม่ต้องห่วงความสบายใจเลยไม่ต้องหึงความสบายใจเลยไม่ต้องหวงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะละโฟกัสออกจากคุณแล้วไปโฟกัสคนอื่นแทนครับปัญหาของพวกรายงาน คุณเป็นคนรายงานอยู่หรือเปล่า เลิกรายงานครับเรื่องนี้ไปทบทวนในสั่งรักครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ